รถราง พาหนะแห่งยุคโก๋หลังวัง เสียงระฆังที่ดังกังวาน เป็นที่คุ้นหูของชาวบางกอกในสมัยนั้น จะเป็นเสียงใดไปไม่ได้ นอกจากเสียงรถราง ยานพาหนะคู่บ้านคู่เมืองกรุง เมื่อครั้งก่อนนั่นเอง เสียงระฆังของรถรางในสมัยนั้น คงเปรียบได้กับเสียงแตรรถของรถเมล์ในปัจจุบัน ที่เป็นสัญญาณเตือนให้ผู้โดยสารรู้ว่า รถโดยสารสาธารณะมาแล้ว แต่เสียงนั้นคงไม่เสียดหูอย่างรถเมล์ในปัจจุบันแน่ ทว่ารถราง แม้จะเป็นรถโดยสารสาธารณะ แต่ก็ใช่ว่าจะรวดเร็วทันใจเหมือนอย่างรถเมล์เพราะรถรางนั้นจะวิ่งเคลื่อนตัวอยู่บนราง ค่อยๆเลื่อนไปอย่างช้าๆ หากใครรีบมีธุระถึงที่หมายโดยไว ต้องเปลี่ยนไปใช้บริการรถเมล์หรือรถสาธารณะอย่างอื่น แม้จะจ่ายแพงกว่าก็ตาม ประวัติความเป็นมาของรถรางในยุคแรกเริ่มนั้น มีกันมาตั้งแต่สมัยพุทธศักราช 2430 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 รถรางเมื่อครั้งแรกเริ่มนั้น ใช้ม้าลากเหมือนรถม้านั่นเอง เป็นรถรางในสัมปทานเดินรถของนายจอห์น ลอฟสตัน และนายเอ ดูเปลซิ เตริเซเรียว ระยะทางของรถรางสายแรกที่วิ่งอยู่ในบางกอกนั้น เริ่มวิ่งตั้งแต่พระบรมมหาราชวัง บริเวณศาลหลักเมือง โดยวิ่งผ่านถนนตก ห้างไนติงเกล โอลิมปิก ตึกแถวสามคูหา สูง 7 ชั้น เป็นรูปแปลกตาบริเวณแยกพาหุรัด ถนนตรีเพชร ตรงข้ามกับห้างดีโอสยามในปัจจุบัน มองดูแล้วคงผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะกว่าครึ่งทศวรรษ ด้วยความเก่าที่แลดูเห็นได้อย่างชัดของตัวตึก อีกทั้ง ด้านหน้าของตึกยังมีป้ายชื่อติดว่า บริษัทไนติงเกลโอลิมปิกจำกัด ความแก่ของป้ายนี้พอๆกับความเก่าของตึก ยิ่งมองไปแล้วก็พบกับพนักงานขาย ที่มีอายุร่วมหลายสมัย แล้วยิ่งย้ำชัดว่า ห้างร้านแห่งนี้ไม่ธรรมดาเสียแล้ว เพียงแต่วันนี้กาลเวลาเปลี่ยนไป ความเงียบเหงาจึงเข้ามาทักทายที่นี่ บริษัทไนติงเกลโอลิมปิกจำกัด เริ่มเปิดตำนานการค้าที่ยาวนานที่สุดของห้างร้านในเมืองไทย ตั้งแต่พุทธศักราช 2473 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 80 ปี การเปิดฉากของไนติงเกลโอลิมปิก เมื่อพุทธศักราช 2473 จากห้องแถวที่ไม่มีชื่อสู่ร้านไนติงเกล อีก2 ปีต่อมาได้เซ้งร้านต่อจากแขกอินเดีย เปิดเป็นร้านขายอุปกรณ์กีฬาโดยเฉพาะ ใช้ชื่อร้านว่าโอลิมปิก นายห้างนัทและพี่น้องอีก4 คนในตระกูลนิยมวานิชทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็ง โดยไม่ได้จ้างคนอื่น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2480 จึงได้ปรับปรุงกิจการขยายจากร้านค้า ห้องเดียวเป็น2 ห้อง พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทไนติงเกลโอลิมปิกจำกัด ครั้นพูดถึงพุทธศักราช 2489 จึงได้สร้างที่ทำการแห่งใหม่ขึ้น ที่ถนนลาดย่า ธนบุรี เพื่อเป็นสถานที่หนีภัยสงคราม เมื่อพุทธศักราช 2485 ต่อจากนั้น เมื่อปีพุทธศักราช 2509 ได้ตั้งร้านขึ้นที่ถนนตรีเพชรอีกแห่งหนึ่ง เป็นอาคารพาณิชย์ 3 คูหา 7 ชั้น พร้อมทั้งปรับปรุงทางด้านธุรกิจ และการบริการลูกค้าอีกหลายอย่าง มีสโลแกนของห้างว่า คลังแห่งเครื่องกีฬา ราชาแห่งเครื่องดนตรี ราชินีเครื่องสำอาง พร้อมทั้งตั้งคำว่า ของดีราคายุติธรรม ขึ้นด้วย เพราะสมัยนั้นทุกห้างประกาศกันว่า ของดีราคาถูก ซึ่งนายห้างเห็นว่า จะเป็นความจริงไปไม่ได้ เพราะถ้าของดี ราคาก็ควรจะยุติธรรม กับค่าของสินค้า จึงจะถูกต้องตามอุดมคติที่ตั้งใจจะทำการค้าเป็นอาชีพสุจริต
มันก็วังบูรพาตอนนั้นก็เป็นห้องแถวกันอยู่นะแล้วเราก็เปิดเป็นก่อนเปลี่ยนแปลงของ2 ปี ที่วังยังอยู่เลยนะวังยังไม่นั่น ก็เปิดร้านก็ขายเนี่ยเปิดร้านก็ขายเป็น ของเยอะ ขายของทุกอย่างเลยแล้วก็เรามีบุญอย่างหนึ่งว่าผู้ใหญ่ให้ความเมตตามาช่วยอุดหนุน ผู้ใหญ่ใหญ่จริงๆนะ แต่ท่านทรงเมตตามากแล้วก็ ไม่ต้องไปเอ่ยถึง เขาแนะนำเราว่าควรจะตั้งต้นทำนี่อะไรต่างๆเนี่ยก็ขยับขยายมาแล้วต่อมาก็พอมีห้องว่างอีกห้องหนึ่ง เราก็เปิดอีกแผนกหนึ่งแผนกกีฬา เป็นโอลิมปิก ในปีพศนี้ เท่าที่พอจำได้นะตอนนั้นยังเด็กมากไง ก็เขามีไอ้ตรงนั้นเป็นสนามหลวงเขาเรียก สนามทัพบกทัพเรือ <laughs> ที่มีเรื่องกันอยู่ ที่ยกพวกตีกันตรงนั้นน่ะ แล้วก็พอมาเขาจะมาสร้างไอ้ตรงเนี้ยเขาก็ไล่ที่เรามา แล้วก็เลยมาเปิดอยู่ที่นี่ ไอ้ตรงนั้นก่อนที่จะนั่นแล้วก็ ก่อนที่จะมีที่เขาสร้างศาลาเฉลิมกรุงอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าสร้างพร้อมกับสะพานพุทธยอดฟ้า ตอนนั้นเขาที่จะสร้างสะพานพุทธยอดฟ้าเนี่ยมีคนทำนายกันนะ ว่า ถ้าสร้างแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นท่านก็เลยรัชกาลที่7ท่านให้ทำเป็นเปิดได้เปิดปิดได้แล้วก็สร้างเฉลิมกรุงพร้อมกัน แต่ว่าพอที่นี่เขาได้สัมปทานจากทรัพย์สินมาเขาก็ แยกย้ายกันไปแล้วก็สร้างที่นี่แล้วก็
แล้วในสมัยนั้น
แต่โชคดีนะศาลาเฉลิมกรุงนั่นเขาจะนั่นนะสมเด็จพระเทพท่านขอไว้เพราะว่ารัชกาลที่7ท่านสร้าง ก็ มันคือไอ้อันนี้พี่ชายคนโตอ่ะ เขาก็ เขากว้างขวางอ่ะเขามีสินค้าเขา ไปก็มีไป หลายแห่งอ่ะแล้วก็นำสินค้าเข้ามาบ้างอะไรบ้างเนี้ย แล้ว ก็ ร้านค้าเปิดกันถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะ
คนใช้บริการเยอะมาก
พอเสร็จ ก็ นะศาลาเฉลิมกรุงมีหนัง2 รอบรอบที่2อ่ะดึกแล้วถึงจะคนก็ยังออกซื้อข้าวซื้อของอยู่ แล้วสมัยก่อนนู้นก็ อะไร แฟชั่นอ่ะก็ต้องไปเดินแถวประตูน้ำเลยเนี่ยไปกินปาท่องโก๋อะไรกันเนี่ยแล้วเสร็จแล้วกลับมาซื้อของที่ห้าง ตอนนั้นเรายังเด็กอ่ะเด็กโอ้ก่อนนี้เราขายของเยอะนะ ขายทุกอย่างเลยอ่ะ พวก สบู่ยาสีฟันอะไรพวกนั้นเรามีเยอะแต่ว่าสินค้า แฟชั่นนี่เราเอามาจากเมืองนอกเป็น ส่วนใหญ่
เห็นบอกว่า
แล้วก็เสร็จสงครามเราเป็นแห่งแรกที่ ขายเสื้อผ้าสำเร็จรูป อ๋อ ขายเครื่องดนตรีก็เรามีทั้ง ไวโอลินขายเยอะแล้วสมัยโน้นมันมีไอ้หีบเพลงชักอะ สำหรับเด็กๆเล่นกันเยอะนะเด็กเด็กวัยรุ่นไม่ใช่เด็กเล็กนะ ของเยอรมันแล้วมาตอนหลังก็มีแอร์คอร์เดียนของอิตาลีเข้ามา แล้วก็มีทุกอย่าง สมัยก่อนมีรองเท้าวิ่งรองเท้าอะไรใด ทำในนี้นะ รองเท้าวิ่งรองเท้าฟุตบอลอะไร แล้วก็มีเสื้อผ้า เสื้อยืดเสื้ออะไรสำหรับขาย ก็มาซื้อของ มาซื้อของก็ตามมันนี่เขา ซื้อเครื่องชั้นในเครื่องอะไรเขาขายทุกอย่างก็เรียกว่าต้องจับฉ่ายมั้ง <laughs> ก็สมัยโน้นขายดีที่สุดคือพวกภาชนะสมัยนี้เขาไม่ใช้กันนะใช้กระดาษทิชชู่ไอ้พวก เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยสบู่ยาสีฟันอะไรมีทุกอย่างแต่เดี๋ยวนี้เราตัดออกมาหมดเลย เรามีคำนิยามของมันนะ คลังเครื่องกีฬาราชาเครื่องดนตรีราชินีเครื่องสำอางและเสื้อผ้าสำเร็จรูปแฟชั่นไลน์ อย่างเงี้ย เครื่องสำอางของเราเรามีเครื่องสำอางที่ อยากแนะนำว่ายี่ห้อนี้แล้วเราขายมา50 กว่าปีแล้วนะ แล้วก่อนที่จะขายได้จากเมืองนอกก็ไม่ยอมนะเขาต้องไปอบรมที่เขามาก็ถึงจะมาขายได้ คือชุดบันได3ขั้น ถ้าอยากสาวเสมอสวยเสมอต้องมาเมินหรอกไหม แล้วก็เรื่องชั้นในของเราเนี่ย ก็มันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยอะมาที่นี่ ตอนนั้น มาระยะนี้ท่านน่าจะไม่เงียบนะตอนนั้นก็พวกกอล์ฟพวกอะไรก็ขาย ญี่ปุ่นมาซื้อเยอะแยะแต่สมัยนั้นญี่ปุ่นเข้า กำลัง
ปัจจุบันไนติงเกลโอลิมปิกเปิดให้บริการทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกัน โดยชั้น G เปิดขายสินค้าทั่วไป เสื้อผ้า ชุดชั้นใน เครื่องสำอางมินอลแมน และเครื่องกีฬา ส่วนชั้นหนึ่งนั้นมีเครื่องดนตรีที่ขายและตั้งโชว์ แม้ในวันนี้บริษัทไนติงเกลโอลิมปิกจำกัดจะไม่ได้เป็นห้างร้านที่คึกคัก ทันสมัยเหมือนดั่งวันวานเหมือน 50 กว่าปีก่อน แต่ตำนานความยิ่งใหญ่ ของการเป็นห้างแรก และเป็นผู้นำสินค้าใหม่ๆมาสู่คนในสมัยนั้น อีกทั้งความอดทน ความภาคเพียร พยายาม ในการก่อร่างสร้างตัว ที่คุณงามความดีของตระกูลนิยมวานิช ก็มิได้เป็นสิ่งที่นิยมจางหายไปตามกาลเวลา ยังคงอยู่ในความทรงจำและย้ำเตือนความยิ่งใหญ่ของห้างแห่งนี้ได้เสมอ ศาลาเฉลิมกรุง สถานบันเทิงสุดคลาสสิก ได้รับการขานนามว่าเป็นโรงฉายภาพยนตร์ที่ทันสมัยมากที่สุดในเอเชีย เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมความบันเทิง เปรียบเสมือนฮอลลีวูดเมืองไทย โรงมหรสพซึ่งเป็นที่รวบรวมของความโอ่อ่าทันสมัยที่สุดในยุคนั้น คงเป็นที่ใดไม่ได้นอกจากศาลาเฉลิมกรุง โรงฉายภาพยนตร์ชั้นหนึ่ง บนถนนเจริญกรุงและถนนตรีเพชร ซึ่งก่อสร้างขึ้นเมื่อครั้งเฉลิมฉลองพระนครที่มีอายุครบ 150 ปี ความไม่ธรรมดาของศาลาเฉลิมกรุงในขณะนั้น ทำให้ได้รับการขานนามว่าเป็นโรงฉายภาพยนตร์ที่ทันสมัยมากที่สุดในเอเชีย เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมความบันเทิง เปรียบเสมือนฮอลลีวูดเมืองไทย เดิมที่ดินบริเวณนี้เป็นที่ดินส่วนพระองค์ หลังวังบูรพาภิรมย์ระหว่างถนนบูรพาภิรมย์และถนนตรีเพชร และวางแผนตัดถนนเป็นรูปกากบาทบนที่ดินรูปสี่เหลี่ยม โดยมีพระราชประสงค์ว่าอยากให้เป็นย่านธุรกิจ ย่านพาณิชย์ แต่แนวพระราชดำรินี้ก็มิได้บรรลุไปตามวัตถุประสงค์ เพราะคงปล่อยเป็นลานโล่ง ต่อมาผู้คนบริเวณนี้เรียกว่าสนามน้ำจืด เพราะเป็นสถานที่ทางการนำน้ำจืดมาแจกจ่ายแก่ประชาชนได้ใช้กันในสมัยในหลวงรัชกาลที่ 5 เมื่อจะมีการเฉลิมฉลองพระนครครบรอบ 150 ปี ในปีพุทธศักราช 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างอาวรณ์วัตถุขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถอำนวยสาธารณประโยชน์ เป็นที่ระลึกการเฉลิมฉลองครั้งนั้น จึงโปรดให้มีการสร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้า เพื่อเชื่อมกรุงเทพกับกรุงธนบุรี ให้มีความเจริญทัดเทียมกัน และด้วยความรอบรู้ และมีสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ จึงทรงมีพระราชดำริว่า สิ่งบันเทิงที่เฟื่องฟูมากที่สุดในโลก ยุคนั้นคือภาพยนตร์ ซึ่งแม้ในขณะนั้นจะมีโรงภาพยนตร์ขึ้นอย่างแพร่หลาย ในกรุงเทพมหานคร และหัวเมืองต่างๆแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีโรงภาพยนตร์ใดที่สวยงาม ภูมิฐาน เป็นสง่าราศีแก่เมืองได้ เมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุโรป ในอเมริกาที่โรงหนังมักจะสร้างใหญ่โตสวยงาม ดุจพระราชวัง ขณะที่โรงหนังในประเทศไทยที่มีอยู่นั้น มีหน้าตาคล้ายโกดังสินค้า และสร้างเป็นโรงไม้หลังคามุงสังกะสี พระองค์ได้ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ถึง 9 ล้านบาท เพื่อสร้างโรงมหรสพที่ทันสมัย ฉายโรงภาพยนตร์เสียงขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทย โดยทรงกำหนดแนวทางการออกแบบสถาปัตยกรรม ให้เน้นความภูมิฐาน สง่างาม เพื่อเชิดหน้าชูตาประเทศ และเป็นของขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทย ให้ประชาชนได้ใช้เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ โดยพระราชทานนามว่า ศาลาเฉลิมกรุง อาคารศาลาเฉลิมกรุง เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2473 ว่ากันว่าเหล็กส่วนหนึ่งที่เหลือจากการก่อสร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้านั้น ถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างศาลาเฉลิมกรุงด้วย เริ่มแรกศาลาเฉลิมกรุงมีกำหนดเปิดในปีพุทธศักราช 2475 แต่เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ตั้งใจก่อสร้างให้งดงาม เป็นที่สุดทางสถาปัตยกรรมสยาม การก่อสร้างจึงค่อนข้างช้า เสร็จไม่ทันงาน ปีพุทธศักราช 2475 หากมาแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2476 ซึ่งประชาชนก็ตื่นเต้นกันมาก เพราะไม่เคยมีโรงหนังที่โอ่อ่าเหมือนพระราชวัง ซ้ำยังมีการติดเครื่องปรับอากาศทั้งโรงอย่างนี้มาก่อน มีการเล่นแสงเสียง ใช้สีต่างๆ น่าตื่นตาตื่นใจ เป็นพิธีเปิดแล้วจึงฉายภาพยนตร์ โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2476 ซึ่งมีการฉายภาพยนตร์ฝรั่งเสียงในฟิล์ม เรื่องมหาภัยใต้ทะเล ผู้คนต่างแห่แหนมาชมกันอย่างล้นหลาม จนแถวยาวเลยออกไปจนถึงถนนหน้าโรง